สวัสดีค่ะ ในหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นการเตรียมฐานข้อมูล ระบบบัญชีแยกประเภท GL นะคะ ผังบัญชีนะคะ จะตรงกับการใช้งานตัวอย่างตามกรณีศึกษา ที่ให้มาตามข้อ 2.4 นะคะ เข้ามาที่โปรแกรมค่ะ มาที่ระบบผังบัญชีค่ะ เข้าที่ Workflow ค่ะ Set up Master File ค่ะ แล้วก็เพิ่มและแก้ไข ผังบัญชีค่ะ เราจะมาแก้ไขเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ และก็ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะค้นหาเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ค่ะ เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์นะคะ รหัสเดิมจะเป็น 102007 นะคะ ให้แก้ไขนะคะ เป็นรหัส 1022011 ค่ะ กดบันทึกค่ะ แล้วก็หาคำว่าค่าเสื่อมราคาและเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ รหัสเดิมนะคะ มันจะเป็น 102008 นะคะ ให้เข้าไปที่แก้ไขค่ะ เปลี่ยนเป็น 514002 ค่ะ กดบันทึกค่ะ ก็หาคำว่าค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ
ของคุณโหน่งกับคุณเล็ก ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเหล่าเซียนเกมที่ได้ขับนิสสัน GTR บนหาดทราย ใครจะเป็นผู้ชนะและปลอดภัยอยู่ใน GT Academy ไปลุ้นกันเลยครับ
ค่าเสื่อมราคาสะสมเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ รหัสเดิมจะเป็น 102008 เข้ามาที่แก้ไขค่ะ เปลี่ยนเป็น 1022012 กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ กด Escape ออกค่ะ
ออกสตาร์ทดีแต่ยังวัดผลกันไม่ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่การขับส